ไปนะครับ โอเคครับโอเค ดูนะครับดูนะครับ พี่เขาจะแถมพ่นน้ำให้นะครับผม โอเคครับโอ้โห โอ้นี่ครับพ่นน้ำครับพ่นน้ำ โอ้โห โอ้ very good เลยโอ้ my god โอ้สุดยอดมากเลยครับตอนนี้ครับพี่น้องที่ติดตามอุดร Next Step นะครับแล้วก็ NATV News นะครับ ก็ดูเอานะครับโอ้โหการพ่นน้ำนะครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห very good เลยครับสุดยอดเลยครับ โอเค โอ้โหโอ้โห สุดยอดครับ อุดร Next Step ครับ เอาเอาเอาสามมามา เหลือหนึ่งนาทีเหลือหนึ่งนาที ดีบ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 
ดีกว่า ดูหน้ามันอ่ะดูต้องดูหน้ามันเวลา
อ๋อนะครับ อะไรพี่ โอ้เก่งมากเลยครับเนี่ย นี่คือเป็นอาจารย์ผมนะเนี่ยอาจารย์ผมนะเนี่ย โอเคครับโอเคโอ้โห มันไหมครับผู้กอง มันไหม มันหรือเปล่า โอเค ไปต่อไปต่อเลยโอ้โห นี่ครับเขาเคยขี่หลายประเทศแล้วนะครับแต่ก็มาจบที่ บึงกาฬหนึ่ง โอเค ไปเลยโอ้โห
ระวังเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เออ เออไปแล้วถ่ายวิดีโอแล้วไปเลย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 บืดเลยบืดเลยอ่า อันนี้ลูกศิษย์ครูแม็กนะครับผม ไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ไปสุดๆแล้วครับนี่ครับครับ นี่ครับนี่คือการอวดศักดาของเขานะครับผม
สักอย่าง โอ้แตงกวามันเล็กไป
แดงแดงไทยแดงไทย
นั่น
แดงไทยครับ
เอา แต่ว่าก็หกสิบครับครับประมาณหกสิบ แต่คนหลังเลยครับเมาเลย
แตงโมสอง
นี่นี่
โอ้ยมวนหลายเนาะ
ตอนนี้ประการกำลังจะขับนะครับเจ็ตสกี นะครับ <coughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับ
โอ้ยเก่งจังเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นนั่งเลยนั่งเลย
มีเบรกไหมคะ
มีมีครับเบรกอยู่ซ้ายมือ
หันหน้ามาพี่เอารู้หันหน้ามาแล้วถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
เบรกซ้ายมือ
อ่า รีเบรกซ้ายมือลูกไม่ต้องปล่อยคันเร่งก็เบรกแล้ว
อ่าไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้เวลาเข้าฝั่งเวลาเข้าฝั่ง
เอาหันหน้ามาก่อนเด้อ
ได้
ฮะ
หันหน้า
มันได้สตาร์ทอ่ะ
อ่ะอ่ะดูกล้องหน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่งถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
โอ้โหดูซิเจ็ตสกีตัวน้อย
อ่าสตาร์ทสีแดงนะ
ขอหยิบรูปกันค่ะ
คันเร่งอยู่ฝั่งโน้น
ครับผมโอ้เป็นไรครับ
เดี๋ยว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 จะเข้าไป
ใช่คันเร่งอยู่ฝั่งโน้น
ยังไม่ได้รูปเลย
คันเร่งฝั่งโน้นเวลาโค้งไม่ต้องเบาโค้งกดเพิ่มคันเร่งเลย มันจะโค้งดีถ้าเบามันจะดับ ไม่มันดับค่อยๆไปเวลาอยู่นั่นนะโอ้โห
ไปแล้ว
ไปแล้วนักกีฬา
พ่อผัวสิครับเมียครับเองบ่อย่างนี้
<laughs>
เออ ฝันว่าย่านน้ำย้ายอันนี้ไปอันไหนแล้ว
โอ้โหเก่งมากเลย
จับเบรกจับเบรกเข้าฟัง
เบรกเบรก เบรกอย่าไปดับนะดับ <laughs> ดับนี่เอา
เออ
ไม่ต้องเอาพอแล้วเหรอ
พอเหรอ
เฮ้อ
เฮ้ยกำกำเบรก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 กำกำ
เบรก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 เห็นไหมโอ้ย